คือเรียกว่าเป็นทางป่ามันยากลำบากอยู่แล้วนะฮะต้องมีความแข็งแรงและศรัทธาชาวดอยได้เป็นกำลังหลักในการบูรณะเอาอิฐขึ้นมาก่อเป็นศาสนสถานเป็นมรดกของพวกเราในปัจจุบัน ที่นี่เรียกว่าวัดหลวงขุนวินนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ทางขึ้นเนี่ยสมัยเก่าเนี่ยเขาขึ้นทางตำบลดอนเปาแต่มันไม่สะดวกเท่ากับทางขึ้นที่มาในยุคอีกหนึ่งมาขึ้นทางแม่วิน ถ้าในตามตำนานสมัยเก่าพระเรียบโลกนะฮะมันมาจากศิลาจารึกในประเทศศรีลังกาเลยเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเดินทางไปโปรดเวไนยสัตว์ตามสถานที่ต่างๆซึ่งมาในโซนของภาคเหนือเราท่านก็มาถึงที่นี่ด้วยให้เกศาธาตุไว้ไปบรรจุไว้ในเจดีย์ทีนี้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการพิสูจน์ถึงหินที่วิหารเก่านะฮะวิเคราะห์ออกมาก็ปรากฏว่ามีอายุเก่าแก่เป็นพันปีเลย หลักฐานทางความเป็นจริงเนี่ยในข้อมูลทางประวัติศาสตร์อาคารบางอาคารเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของยุคของครูบาศรีวิชัยไม่ว่าจะเป็นองค์วิหารหอไตรนะฮะพวกนี้ก็น่าจะเกือบ100 ปีแล้วนะครับ
สถาปัตยกรรมและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งปรากฏอยู่ในวัดหลวงขุนวิน จึงสามารถจำแนกออกเป็น 3 ยุคหลักๆ ย้อนภาพจินตนาการไปถึงครั้งอดีต เมื่อสายธารแห่งพลังความสามัคคีของมวลหมู่สาธุชน ช่วยกันขนวัสดุ ลัดเลาะผ่านป่ารกทึบ ด้วยความมุมานะ ปีนป่ายสู่พื้นที่ด้านบน เพื่อรังสรรค์ศรัทธาสถาน ถวายเป็นพุทธบูชา ตั้งแต่ยุคพันปีก่อน ไล่มาจนถึงหลักร้อยปีที่ผ่านมา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
เขาเรียกว่าวิหารองค์พระนอนปางปรินิพพานก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะละสังขารนิพพานเนี่ยนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งทางวิหารองค์ยืนเนี่ยเขาเรียกว่ายืนจงกรมแก้วความสัมพันธ์ที่เนื่องจากว่าหลวงพ่อจรัญทักขญาโณที่เป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยเป็นพระผู้แสดงธรรมให้ธรรมะมาตลอด30 ปีของท่านนะฮะท่านเน้นในการที่จะให้สาธุชนเนี่ยได้หลุดพ้นจากทุกข์ความเป็นมาของการสร้างพระสองรูปนี้เนื่องจากว่ามีไม้ใหญ่มากนะมันถูกฟ้าผ่าตาย อยู่ที่เหวลึกมันอาจจะเป็นการเชื่อนะฮะลูกเทวดาคือเทพที่ประจำอยู่ก็ได้มาในนิมิตของหลวงพ่อแล้วก็ได้บอกว่า ช่วยเอาต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาทีแล้วช่วยแกะเป็นพระให้หน่อย ท่านมาแรกๆท่านตั้งใจจะเก็บตัวสมัยแรกๆท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยเจตนาเพื่อเป็นพุทธบูชานะฮะไม่ได้คิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยพอคนรักภูเขาเนี่ยมันมีชีวิตนะฮะมันมีบรรยากาศเราโอบกอดกับสิ่งเหล่านี้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นตู้บริจาคเลยแต่สิ่งเหนือกว่านั้นเนี่ยฮะมันมาด้วยศรัทธาทั้งนั้นเลยที่อยากจะขึ้นมาว่าเอ๊ะคำว่าเก่าแก่ในกลางป่าเนี่ยมันคืออะไรก็คือศิลปะจิตรกรรมคุณค่ามันอยู่ที่ความงามจากธรรมชาติเนี่ยและมารังสรรค์เป็นองค์พระองค์วิหารซึ่งเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทั้งสิ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถึงเส้นทางมันจะลำบากแต่ศรัทธาเท่านั้นนะครับที่จะพาคุณมาได้
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu